ก็พลอยบุษราคัม จันท์แท้ เม็ดรวงข้าว นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับพลอยบุษราคัม จันท์แท้เม็ดรวงข้าว เป็นพลอยเก่า ทำเครื่องประดับสวยงามมากครับออกสีเหลือง สีเหลืองโทนเข้มโทนอ่อน สีเหลือง บุตรน้ำทองเป็นบุตรน้ำทองบุตรน้ำแตง บุตร สี เหลืองเข้มเหลืองแก่ มีหลายสีนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 นะครับ ร้านพลอย เจเจมจันทร์หรือ jnachey ท่านต้องการพลอยแท้ เปิดเว็บ ค้นหาพลอย เจอเรารับประกันพลอยแท้แน่นอนนะครับ ท่านไม่เชื่อลองพิสูจน์ได้ เราอยู่กับพลอยผลิตพลอย มานานนะครับ ถ้าท่าน ต้องการเป็นขาย ปลีกและขายส่งนะครับ เป็นล็อตใหญ่ก็มาชมมา ซื้อได้ สั่งได้นะครับ